ซื้อนั่นด้วย
นี่ไงออกมาแล้วเห็นไหมนั่นไงนั่นไงมันตีปีกแล้ว
ซื้อไก่ เฮ้ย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 
นี่ไงลูก
บ้าบ้ามัน มันติดอ๋อติดมันติด
เอ
มันไกล
อเดี๋ยวมันออกเห็นไหมนี่มันมี
มันไกลแล้ว
มันมีออกมาแล้วก่อนหน้านี้
มันไม่ค่อยมอง
บ้า
เห็นไหม
เห็น
บ้ามันติด มันติด
อ๋อมันติดอะไรคะ
มันติดไข่
อ๋อติดไข่ลูกเดี๋ยวมันก็ออกมาแล้วลูก
นี่นี่มันติดไข่
กองเชียร์เพียบเลยนี่ลูกอย่าไปจิ้มค่ะ
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
เห็น เออมันออกมาแล้วใช่ไหมลูก
เฮ้ยมันเอาไปจอ
ป๊าป๊ามันออกมาแล้ว
เออกองเชียร์เต็มเลยกองเชียร์เต็มเลย มันออกมาแล้วเห็นไหมลูก
แบบ
นั่นนั่น
อ่ะ
เห็นไหมคะมันออกมาแล้วลูก
เฮ้ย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  หน้าหน้าหกเท้าเห็นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นยัง
ยัง
ไม่ระวัง
เดี๋ยว
นั่นไงออกมาแล้วนี่ไง
เฮ้ยหน้าออกมาแล้ว นายนี่นี่นี่
นี่ไง
นี่เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ลูกไก่ไง ออกมาแล้ว
ดูดิมันออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
นี่ไงลูกเห็นไหมลูกไก่ออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้ว
มันออกมาเองเหรอ
เฮ้ยหน้าใช่
เนี่ยเพิ่งออกเมื่อกี้เอง
เออ
ออกมาเองทั้งหมดเลย
ใช
น่าจะแข็งแรง
่ นี่แหละลูกเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย
มองไม่เห็นนะเพราะว่ามันสูง
เนี่ยชีวิตแรก นี่ไงเห็นไหมอย่าจับไม่จับจับไม่ได้ค่ะ
นู่น นั่นมาส่องไฟเห็นไหม
ถ้าจับมันจะตาย
น่าเห็นไหมเห็นไหม
เห็น
เห็นไหมลูกเออนี่
เอาเก้าอี้ไหม
ลูกไก่มันเห็นมันเนี่ยลูกไก่มันเห็นเด็กๆบอกเนี่ยแม่ของมันอยู่นี่เอง
มาดิ นั่นเฮ้ย
เห็นไหมลูก อืม
น่ารักอ่ะ
ถ้าตัวอื่นออกอีกอ่ะน่าจะมาดูเร็วๆเลยนะ
ลูกไก่อะไรเอ่ย ลูกไก่อะไรเอ่ยดูซิเดี๋ยวเอาเปลือกออกหน่อยส
ลูกไก่บ้านลูกไก่บ้าน
ิ เอาเปลือกออก
ลูกไก่บาม่า
ลูกไก่อะไรเอ่ยดูซิดูขนขามีไหม
บี เอ็ม บาม่าไม่มี
ไม่มีไม่มีมีแต่นิดนึงหรอก
อ๋อ
ไก่บ้าน
ไก่ธรรมดาไก่ไข่ นึกว่าไก่บาม่า
อาป้านั่น
เออเดี๋ยวให้มันออกเองอย่าไปจับมันนะครับ
ไม่น่ารอด